เรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์หรือเปล่านะวันนั้น ผมท้านะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราพูดนะวันนั้นมาคุยกับผม
อืม
อืม
แต่วันนั้นแต่วันนั้นเราไม่ได้พูดเพราะอะไรครับ
แล้วทำไมมันเลยมาเป็นวันนี้
ครับ
เพราะทุกฝ่ายโจมตีเราจนสังคมเชื่อไปเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
อืม
ทุกฝ่ายโจมตีเราจนสังคมเชื่อไปอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับ
ถามว่าวันอนาคตใหม่เรามีนโยบายที่เกี่ยวข้องกับสถาบันไหม
ไม่มี
ไม่มี
อืม
นะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร
ครับ
ผมถามว่าเป็นคุณหรือเป็นโทษกับสถาบันในการยุบพรรคอนาคตใหม่
ครับ คำตอบ
การเรียกร้องเรื่องการปฏิรูปสถาบันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ
หลังการยุบ
หลังการยุบพรรคอนาคตใหม่ใช่ไหมครับ หลังการยุบพรรคอนาคตใหม่
ม็อบม็อบออกมาเยอะหลัง
มัน
ถูกต้อง
ผมไม่เข้าใจคุณธนาธรตอบบอกว่าเป็นเพราะยุบพรรคอนาคตใหม่ถึงเกิดม็อบ
และ ใช่ไหมครับ
หนึ่งหนึ่งสอง
ใช่ไหมครับ
เพื่อให้มีการปฏิรูป
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
ม็อบม็อบออกมาหลังจากยุบอนาคตใหม่
แล้วมันยึดโยงกันยังไง
อันนี้ก็ต้องไปถามคนที่เขาทำม็อบ <laughs> นะ ผมคิดว่าก็ต้องไปถามคนที่ทำม็อบนะครับในฐานะสื่อมวลชนถ้าเกิดว่าไปถามคนที่ทำม็อบน่าจะได้คำตอบที่ดี
ครับ
ซึ่งมันเกิดขึ้นหลัง
นะครับ ทีนี้ประเด็นมันคืออย่างนี้ครับ
ครับ
ประเด็นมันคืออย่างนี้ ผมคิดว่า มันไม่มีใครหรอกที่คิดจะล้มสถาบัน
ครับ
ผมคิดว่าพวกเราทุกคนล้วนต่างปรารถนาดีกับประเทศด้วยกัน
ครับ
นะครับและเราพวกเราพูดเสมอ วิธีการที่จะทำรงสถาบัน ให้อยู่คู่กับสังคมไทย ตลอดไป
ครับ
คือการค่อยๆปรับเปลี่ยนสถาบัน
อืม
ให้อยู่กับยุคสมัย
ครับ
ให้อยู่กับรัฐธรรมนูญอยู่กับประชาธิปไตย นะครับดังนั้นถ้าใครมองว่าข้อเสนอนี้ radical เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่า แล้วข้อเสนอแล้วข้อเสนอปฏิรูปที่ไม่ radical มันหน้าตาเป็นยังไง
ครับ
นะครับ ย้ำกันอีกครั้งว่า พวกเราตั้งพรรคการเมืองทำงานการเมืองในสภาผมพูดหลายครั้งปืนสักกระบอกผมยังไม่มีเลย <laughs> จะเอาอะไรไปทำครับนึกออกไหมฮะปืนสักกระบอกยังไม่มีเลย
เดี๋ยวให้ให้คนถูกต้าพิงพูดหน่อยนะ
นะฮะ นะครับ
ขอขอไมค์ให้อาจารย์ปิยบุตรหน่อยสิครับ
ผมผมผมว่าเรื่องนี้อาจารย์ปิยบุตร
เอา
เอาไมค์ให้อาจารย์
ก็ตอบตอบได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปิยบุตรหน่อยเอาไมค์ให้อาจารย์ปิยบุตร
ดีที่สุดนะ
ประเด็นพี่เอกยังไม่ตอบคำถามคุณธนาธรยังไม่ตอบคำถามว่าลดโทนลงมาแล้วก็เดินไปสู่โหมดของ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาเขาเขาตอบแล้ว
อ่ะกลับมา
จากันได้ไหม
กลับมา
อ่า
กลับมาบทเวลาบอกว่าลดโทนเนี่ย
เพดาน
ถ้าคุณมองอย่างไม่เป็นอคติและมองจากความจริง
อืม
เอ็ม โอ ยู ที่พรรคก้าวไกลทำกับพรรคเพื่อไทยมีหนึ่งหนึ่งสองอยู่ในนั้นไหมครับ
ตอนตั้งรัฐบาล อ่า
อืม
ไม่มี
หนึ่งหนึ่งสองที่เอาบอกว่ามันเป็นประเด็นเนี่ย เพราะ เขาไม่ต้องการร่วมจึงหา
หาเหตุ
หาเหตุ
เออพูดให้ชัดเลย
หาเหตุ ดังนั้นเนี่ยเอากันอีกครั้ง
ว่าจะไม่จับมือกับพรรคที่
ว่าจะไม่จับมือกับ
ใช่
ปฏิรูป
ส้ม
ถามว่าหนึ่งหนึ่งสองมันอยู่ใน เอ็ม โอ ยู เป็นเงื่อนไขไหม
เออ
ไม่ใช่
ก็พูดตรงๆแบบนี้ก็เข้าใจแล้ว
ดังนั้นเนี่ยนะครับดังนั้นผมเอากันให้ชัดว่าถ้าตัดอคติและเรื่องที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงออก ไม่มีครับที่บอกว่ามาร่วมรัฐบาลกันเถอะมาแก้หนึ่งหนึ่งสองด้วยกันใครไม่แก้หนึ่งหนึ่งสองร่วมกับฉันร่วมรัฐบาลไม่ได้ไม่มีครับ
อืม
ไม่เคยยืนยันเรื่องนี้ครับว่า ถ้าร่วมรัฐบาลต้องยกมือแก้หนึ่งหนึ่งสองร่วมกันไม่มีครับ
เขาไม่ได้กลัวหนึ่งหนึ่งสองอย่าง
จะครับจะ
อ่ะ
เดียวนี่
อาจารย์
ขออีก
นะ
อาจารย์อาจารย์ปิยบุตร
ขออีกสักคำถามพอนะอาจารย์ปิยบุตรแล้วแล้วกับคุณอนุทินหรือหรือผู้มีบารมีของพรรคภูมิใจ
เดี๋ยวอาจารย์ปิยบุตร
คุณอนุทินก็มีพูดคุยกันบ้างนะ
ไทย ครับ
ก็มีพูดคุยกันบ้าง
คำถามแบบพี่เวียหลังสุดเมื่อไหร่
ล่าสุดเมื่อไหร่ฮะคุยคุณอนุทิน
คุยกับคุณอนุทินก็เมื่อเช้านี้เองครับ
อ๋อ
เมื่อเช้าเลยเหรอ
ครับผม
face to face หรือว่าโทรศัพท์
กดผิดครับ
ไม่มีทางไม่มีความบังเอิญในทางการเมือง
เออ
ผมไม่เคยเชื่อความบังเอิญ
โทรถามคุณอนุทินได้เลย
ไม่ใช่กดเบอร์อนุทินหน่อย
นี่เดี๋ยวผมกดให้ดู
ดูเบอร์ดูเบอร์ตอนนี้เลย
เดี๋ยวผมกดให้ดูเปิดให้ดูตอนนี้เลย
ดูตอนนี้เลยผมอยากรู้ว่ากดผิดจริง
เดี๋ยวผมเปิดให้ดูตอนนี้เลยผมไม่มี
พี่วี
รู้สึกรู้สึก
อะไรอยู่แล้ว
พี่วีพี่วีรู้สึกคุณจะลุ้นมากเลยนะ
มือมือจะสั่นนิดหน่อย ไม่ใช่
นี่ให้ส้ม
อยากรู้
อ๋ออยู่อีกเครื่องหนึ่งไม่
คุยกับน้ำเงิน
จะ
ได้อยู่เครื่องนี้
เลยนะคุณ
ดูอีกเครื่องหนึ่งรอด
อ้าว
ไม่จริงๆอันนี้อันนี้โทรหาคุณอนุทินได้คุยกับอนุทินครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อเช้า
ไม่ ไม่ไม่เป็นไรอ้าวถามอีกคำถามหนึ่งเอาว่า
นะครับคือกดผิดเออ
เอาว่าถาม